ดีค่ะ
ค่ะพบกับ
พบกับ
ค่ะ ตอนนี้
เจ้า
จะไป
มันเป็นอะไรคะ ไหนลองฉีดซิ
ต้องฉีดไม่ออก
ฉีดข้างบนนะคะ
ฉีดไม่ออก
ไหนดูนั่นไงออกแล้ว
โอ้ยนะ
อ่าออกแล้วค่ะ ไหนของน้องเฟย์ล่ะ น้องเฟย์ออกไหม ไหน
ไม่ออก
เวลาเราไปข้างนอกเราต้องทำอะไรบ้างลูก
ฉีดสเปรย์ขอฉีดก่อนนะคะ
ฉีดสเปรย์ใส่อะไรนะคะ ต้องมีนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
คืออะไรเอ่ย
แม่
แมสสเปรย์แอลกอฮอล์
เราฉีดกับ อันนี้ฉีด
เพราะว่าตอนนี้มีอะไรนะ
ชิโร่
โควิด
เชื้อโรคโควิดเยอะ
เราฉีดกันเลยเอาฉีดไม่ออก
แม่ฉีดไม่ออก
เราจะกดกันนะ ฉีดได้แล้ว นี่เสียง
ค่ะ ออกไหมคะ
ไม่ออก
อ่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะ ที่ Shopee Lazada
สวัสดีจ้า ซื้อคิดไม่ออกด้วยอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จุ๊บจุ๊บ